เจริญธรรมยามเช้า นักปฏิบัติธรรม กลุ่มเจาะใจทุกท่าน วันนี้ก็มาเตือนสติกันเช่นเคยแต่เช้า เพื่อให้ นักปฏิบัติธรรมได้ตื่นตัว มีสติรู้สึกตัว ดูกายดูใจแต่เช้า ตั้งสติดูลมเข้าลมออก ก็คือดูกาย อย่าไปลังเลสงสัย ในอาการปรุงแต่งของ ความคิด สังขาร เราหลงอะไรมันก็หลงไอ้ของเก่าที่มันปรุงอยู่ทั้งวันนี่แหละ มันฟุ้งซ่านมันปรุง แล้วก็ไหลไปกับมัน โดยที่ว่าเราไม่รู้สึกตัวว่า ไอ้ความคิดมันไม่ใช่เรา ความรู้สึกก็ไม่ใช่เรา ความจำก็ไม่ใช่เราแม้แต่กายที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่เนี่ย มันก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟต่างหาก เพราะเราหลง เราคือตัวรู้ตัวสติรู้เนี่ยหลงยึดมั่นถือมั่น หลงยังลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลย ยึดว่าเป็นเราเป็นเราเป็นเราอยู่ตลอด มีความหลงเป็นธรรมดามีความหลงเป็นธรรมชาติมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้ว นี่ก็เลยมาฝึกสติให้รู้สึกตัว รู้สึกให้จนทันความหลงมาอ้อมันหลงเข้าไปแล้ว มันหลงไปยึดว่าเป็นเราแล้ว แล้วก็ปล่อยวางความหลงนั้นปล่อยวางก็คือ อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าไอ้กายนี่เป็นเราใจนี่เป็นเราความคิดเป็นเราความรู้สึกเป็นเรา ดูเข้าไปที่จิตใจนี่แหละ พากันตั้งใจตั้งใจตั้งสติ เอาให้หนักเลย เอาให้ต่อเนื่องเอาให้หนัก คำว่าต่อเนื่องคือ ดูไปเรื่อยๆ ปัจจุบันนะจิต เห็นมันแล้วอย่าสำคัญว่าเป็นเรา อย่าสำคัญว่าเป็นเราถ้ายังดูแล้วก็ยึดเอาอยู่ ดูแล้วก็สำคัญอยู่ มันก็ไม่เกิดการปล่อยวาง ปฏิบัติจะไม่ก้าวหน้า จะไปถึงแค่ความสงบ เขายังยึดว่าจิตใจนี่เป็นเรายึดว่าใจนี่เป็นเราอยู่ ยึดว่าความคิดไอ้ตัวที่สงบน่ะเป็นเราอยู่ พอมันกระเพื่อมขึ้นมาอีก ตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์ มันก็เป็นเราฟุ้งซ่านขึ้นมาอีกเห็นไหม นั่นแหละให้พวกเราท่านทั้งหลาย ใช้สติใช้ปัญญา มันรวมอยู่ที่สตินั่นแหละ สติก็คือยอดแห่งธรรม สติความรู้สึกตัวต่อเนื่อง ความรู้สึกตัวนี่แหละสัมปชัญญะนั่นเรียกสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว มันทำให้รู้ตัวนี้มีกำลัง ถ้าไม่รู้สึกอยู่ที่ตัวเนี่ยไปรู้สึกอยู่ที่ ความคิดความปรุงความแต่งไหลไปกับอดีตอนาคตมันคือความฟุ้ง มันจะได้แต่อารมณ์ความรู้สึกมาทับถมจิตใจ นี่ให้พวกเรา จงพากันตั้งใจรู้สึกตัวอยู่ปัจจุบันณจิตปัจจุบันนกายขณะนี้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 ไปเรื่อยๆอย่าลังเลสงสัย การให้ทานรักษาศีลภาวนากำกับไปด้วย ให้ทานคือการสละออก สละของภายนอกออกไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองก็ตามอาหารหวานข้าวก็ตาม สละกำลังแรงกายก็ตาม สละออกรู้จักสละออกบ้าง ไม่ใช่แต่จะเอาอย่างเดียว ถ้ามาปฏิบัติธรรมก็จะเอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียว อันนั้นมันไม่ใช่คือต้องสละออกการปฏิบัติธรรมเพื่อออก พวกเราทั้งหลายจงเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเพื่อออกจากโลก สิ่งไหนก็ตามที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่เหนียวแน่นอยู่พอใจอยู่นั่นแหละต้องสละสิ่งนั้น ถ้าอย่างนั้นมันก็ออกจากโลกนี้ไม่ได้ ออกจากการเที่ยวมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมันมาเพราะอะไรเพราะมันห่วง มันมาเพราะมันห่วง มันกลับมาอีก ไอ้ตัวจิตใจเนี่ย มันห่วงโลกอยู่ มันห่วงลูกมันห่วงครอบครัวมันห่วงสามีมันห่วงภรรยา มันห่วง ทรัพย์สมบัติห่วงในห่วงไร่ห่วงนาห่วงสวนห่วงไปหมด มันก็เหมือนกับเราจะเดินทางไกลอ่ะ ถ้ายังเกิดความห่วงหาอะไรอาวรณ์อยู่มันก็ไปไม่ได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยต้องสอนการให้ทานคือจาคะคือการสละออก หัดสละของภายนอกออก หัดสละของภายนอกออกเอาไว้แต่สิ่งที่จำเป็น ที่ใช้ในการดำเนินชีวิต และการรับประกัน แต่ก็ต้องใช้ปัญญารับรู้เลยว่าสิ่งที่ แบ่งไว้ นั่นคือเพื่อใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต เพื่อปฏิบัติต่อไป นี่ มุ่งเน้นในการปฏิบัติเพื่อออกอย่างเดียว ถ้ามุ่งเน้นในการปฏิบัติเพื่อหาทรัพย์สมบัติเพื่อร่ำเพื่อรวยต่อไป มันก็จะเป็นการยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อย มันจะออกไม่ได้ ยิ่งใครสละ จากบ้านจากเรือนจากช่อง มาบวชได้ยิ่งดี ออกมาปฏิบัติหาทางพ้นทุกข์ได้ยิ่งดี มุ่งในทางเส้นนี้ได้ยิ่งดี ถ้าใครไม่มีภาระ แต่ถ้าออกไม่ได้แล้ว มันมีภาระ มันติดเบ็ดแล้ว ติดมาตั้งแต่หนุ่มแต่สาวแล้วนะ มีสามีแล้วเป็นผู้หญิง มีลูกแล้ว มีห่วงของคอแล้ว ผู้ชายก็ มีภรรยาแล้วมีลูกแล้ว ออกมาไม่ได้ มันจะต้องหนักมากกว่า จะต้องเร่งความเพียรมากให้มากกว่า การสละออกต้องฝึกให้มากด้วย ถ้าอย่างนั้นมันจะออกไม่ได้ มันก็จะเกิดการห่วงอย่างนั้นแหละ ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติอ่ะ ท่านจึงสอนการให้ทาน ไม่ใช่ให้ทานเพื่อเอา ให้ทานเพื่อขออันนั้นคือผิดจุดประสงค์ ดูอย่าง พระพุทธเจ้าสิ ท่านสละออก นะท่านไม่ได้เอาอะไรมาด้วยเลย แม้แต่ชุดที่ท่านใส่มาเนี่ย ท่านก็ยังแลกกับไอ้ผ้าเหลือง ชุดของพระราชา แลกกับผ้าเหลือง นั่นแหละ ท่านสละออก แล้วท่านก็มาฝึกมาหัด มาสละของภายในด้วย ของภายนอกสละหมดแล้วเนี่ยของภายใน ความคิดความรู้สึกปรุงแต่ง สละออกให้ได้ เอาชนะมันให้ได้ อย่าหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ดูเข้าไป รู้เข้าไป เห็นอยู่ใน ทุกขณะปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันขณะไหน รู้อยู่เห็นอยู่ เอาชนะมันให้ได้ อย่าไหลไปกับมัน คนที่ยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องฝึก คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว ก็จะต้องฝึกเหมือนกัน เพื่อต้องการความพ้นทุกข์ ฝึกให้มาก ทำให้มาก เจริญให้มาก อย่าให้มันถอย อย่าให้มันเสื่อม สอนอยู่ทุกวัน เตือนอยู่ทุกวัน แต่ไม่ก้าวหน้า เพราะอะไร ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองเพราะอะไร เพราะความตั้งใจน้อยหรือเปล่าเพราะความต้องการพ้นทุกข์น้อยหรือเปล่า นั่นแหละ สมไหมที่เข้ามาปฏิบัติ ทำเล่นๆไปมันก็ได้เล่นๆ เหตุกับผลมันไม่ตรงกันความอยากพ้นทุกข์ในวัฏสงสารเข้ามาเนี่ยแต่ละคนน่ะไม่อยากมาเกิด ไม่อยากมาเกิดในวัฏสงสารนี้อีก แต่การปฏิบัติทำเล่นๆมันก็ออกไม่ได้ แต่ละคนเหมือนแทบจะได้เช็คด้วยว่า เข้ามาทำไมเพราะอะไรเพื่ออะไร เพื่อพ้นเกิดใน วัฏสงสารอีกตายไปแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีก นะ แทบจะทุกคนอ่ะ ที่เข้ามาในกลุ่มอ่ะ นั่นแหละ ทีนี้ พอเรามีจุดประสงค์อย่างนั้นแล้ว ความตั้งใจความเพียรความใส่ใจความมุ่งมั่น ต้องเพิ่มให้มากขึ้นเพิ่มความเพียรให้มากขึ้นเพิ่มความตั้งใจให้มากขึ้น ตั้งสติให้รู้สึกตัวอยู่ปัจจุบันให้มากขึ้น ทำทาน คือการฝึกสละออก การรักษาศีลคือการฝึกเอาชนะใจตัวนี้ ศีลห้า มันช่วยให้พวกเราเป็นเครื่องมือในการฝึก เอาชนะใจตัวนี้ เพราะถ้าการไม่ทำการไม่ศึกษาศีลห้าแล้วการไม่ปฏิบัติ รักษาศีลห้าไม่ให้ผิด ศีลห้าก็มันก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติแล้วมันทุกข์อ่ะมันผิดอ่ะ มันนำโทษมาให้อ่ะมันนำความทุกข์ใจมาท่านก็เลยแนะนำให้ละ ในสิ่งที่ท่านห้าม ตั้งใจปฏิบัติในสิ่งที่ท่านแนะนำให้ปฏิบัติ พอฝืนใจมากๆฝืนใจมากๆจิตใจมันก็จะอ่อนลงอ่อนลงเอง ไอ้ตัวจิตใจที่มันดื้อมันมึนอ่ะมันพยศอ่ะถ้าเป็นม้ามันก็พยศอ่ะ ไม่ตามใจมันอ่ะ ความเอาแต่ใจเนี่ย ดูเข้าไปดูเข้าไปที่ใจเราจะเห็นความอยากที่มันผุดมันดันขึ้นมา อยากเอาแต่ใจนั่นแหละ ให้บอกเราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ ตั้งสติรู้สึกตัวให้มาก แล้วก็ปล่อยวาง ความสำคัญมั่นหมายความยึดมั่นถือมั่น ว่าขันธ์ห้านี่เป็นเราขันธ์ห้าคืออะไรก็คือกายกับใจนี่แหละ ความคิดนี่แหละความรู้สึกนี่แหละ ความจำนี่แหละ ท่านเรียกว่าขันธ์ห้า ไอ้ตัวที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าตัวจิตคือตัวสติผู้รู้ผู้ดูอยู่เนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ขันธ์ห้าให้ตัวนี้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราให้ได้ ฝืนความนิสัยเดิมฝืนนิสัยเดิมที่บอกว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นเราเป็นเราอยู่เนี่ยฝืน รู้ทันแล้วปฏิเสธแล้วก็ดู ดูไปเรื่อยๆฝืนมัน จี้มันอยู่ตรงนั้นอ่ะจี้มันอยู่ที่ใจนั่นแหละ เพราะมันหลงใจมันหลงอาการของใจมันหลงความคิดมันไหลไปกับความคิดความปรุงความฟุ้งซ่านก็คือมันไหลไปกับความคิด อย่าไปกับมันเบรกเบรกเบรกตัวเอง ให้รู้อยู่นิ่งๆรู้อยู่เฉยๆให้ฝืน นั่นแหละเป็นกำลังใจให้พวกท่านทั้งหลายนักปฏิบัติ สร้างกำลังจิตสร้างกำลังใจขึ้นมา เกิดมาเนี่ยตอนไหนอ่ะ มันก็มาทุกข์ตอนนั้นแหละ เด็กก็ทุกข์ตอนเด็กวัยรุ่นก็ทุกข์ตอนวัยรุ่นหนุ่มสาวทุกข์ตอนหนุ่มสาวหลง มีครอบมีครัวแล้วก็ทุกข์หลงยึดมั่นถือมั่นต้องทำมาหากิน พอแก่ตัวมาก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็ทุกข์ ทุกข์อยู่ตลอดสาย มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นบังคับขู่เข็นอยู่ตลอด ออกจากอำนาจของมันไม่ได้ เพราะได้มาเกิดแล้วมันต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เห็นไหมต้องดิ้นรน เนี่ย ในขณะที่เราทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องต้องดิ้นรนทำมาหากินเนี่ย เราต้องฝึกสติให้รู้ทัน ไอ้ตัวสาเหตุที่พามาเกิดด้วยต้องฝืนมันด้วย ก็คือตัวความคิดความรู้สึกความอยากมันแหละที่อยู่ในใจเนี่ย ดูเข้าไปก็จะเห็น ดูเข้าไปก็จะเห็นก็ฝืนรักษาศีลห้าอย่าเอาแต่ใจอย่าทำตามใจอย่างเดียวอย่าอยากได้ดังใจอย่างเดียวฝืนแต่ใจแต่นั้น คิดดีก็รู้คิดไม่ดีก็รู้ เลือกทำในสิ่งที่มันดี สิ่งที่มันไม่ดีมันโลภเกินขนาดมันอยากได้เกินบ้านเกินเมืองเขาตอนนั้นคือสิ่งที่ไม่ดีความโลภครอบงำถ้ามันไม่ได้ตามเหตุตามผลมันก็จะกลับมาทุกข์อีกนั่นแหละ ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจ ตั้งใจให้มากทำให้มากตั้งใจให้มาก ทำจริงๆ ตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆแล้วพวกเราก็จะเจอของจริง ละจริงๆฟื้นได้จริงๆแล้วพวกเราก็จะเอาชนะกิเลสในใจนี้ได้จริงๆ เมื่อเอาชนะมันได้แล้วจิตใจมันก็เป็นอิสระโล่งโปร่งเบาสบาย ความโลภความโกรธความหลงที่มันเคยครอบงำอยู่ในจิตใจ เราก็ปล่อยวางไปเรื่อยปล่อยวางไปเรื่อยปล่อยวางอาการไปเรื่อย ทีนี้พอมันโล่งโปร่งจิตใจก็ปล่อยวางตัวโล่งโปร่งเบาสบายนี้ไปด้วยไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราแล้วเราก็จะหมด ไม่มีเรามีแต่รู้ ที่พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เป็นได้ทุกคนทำได้ทุกคน ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจฝึกให้ได้ให้มีให้เป็น กันทุกคนนะ